วัดแรกสัญญาณเน็ตไม่ดีเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดคลิปด้วย ตอนนี้เดินทางถึง ถึงวัดที่สองแล้วกำลังเดินเลาะหาทางไปหน้า หน้าเวทีนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบสองนาที ยังไม่ห้าโมงเลย หก หก หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม โอ้โห ไม่สามทุ่ม สี่ชั่วโมง วันนี้ลุงไรอันจะขึ้นสามทุ่มนะคะ สำหรับวัดที่สอง เสร็จไปแล้วหนึ่งงาน โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มี ไม่มีหลังคา มีหลังคาไหมอะ เดี๋ยวไปข้างหน้าเวทีแป๊บ เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยว เอาเย็นตาโฟเส้นใหญ่ค่ะ พี่ เอาเย็นตาโฟเส้นใหญ่ให้หนูไม่ใส่เลือด เดี๋ยวมา อ่ะ รถใครเอ่ย เจ็ดสามสามแปด โอ้ เป็นเวทีรำวง วันนี้เวทีรำวงค่ะ เจ็ดสามสามแปด อ๋อ รถพี่แขก อ่า ถึงกี่โมงลูก
เพิ่งมาถึงรถจอดตรงนู้น
เพิ่งมาถึง
มันพาเข้าทางนู้นมา
อ๋อ อ๋อ นี่จอดอยู่ตรงนี้ เดินข้างหลังนี้ ในอยู่ในอยู่ในโดม หน่อยเดียว เราเดินทาง อ่ะแล้วแม่เราอยู่ไหนบ้าง ไม่มีแม่แม่แม่นั่งกันเลยเหรอ <laughs> ฝนน่าจะตก ฝนน่าจะตกผ่านไปไม่มีแม่แน่นะ โอ้ มีแต่ขวด แล้วแม่เราไปไหนหมดอ่ะเนี่ย ที่นั่ง โอ้โห เดี๋ยวนะ ที่นั่งสำหรับการปกครองท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบล อันนี้ที่นั่งสำหรับแอดมิน ที่นั่งสำหรับโรงพยาบาลสตทีมบางกะปิ อ๋อ เขาเขียนเอาไว้แล้ว แล้วเขาก็ไป อันนั้นคุณต้น มีน้ำคริสตัลทุกที่นั่ง <laughs> โอ้โห น่ารักจริงๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าอะไรอ่ะ โอ้ยป้าน่ารักจังเลย นี่เขามีป้ายสวัสดีค่ะ เขามีป้ายไลอันด้วยนะคะ ไลอันกลั บัณฑิตรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ดคนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรแกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลาใจคนกล้าก็เพราะผ่านการอดทนอุ้ยน่ารักมาก ของมายาอวอร์ดค่ะโอ้ยเข้าใจทำมากเลยน่ารักมากนี่เออแต่ว่า แต่ว่ามันมีอันนี้บังแม่อาจจะถ่ายรูปกันลำบาก มาลัยน้ำใจ โอ้โห ซื้อครบสองร้อยบาทได้ลุ้นโชคด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงวัดที่สองกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นเวทีรำวงค่ะ
เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร
ฝนน่าจะตกเพิ่งผ่านไปนะคะ แฉะแฉะในส่วนของเอ่อเวทีเครื่องดนตรีนักแสดงมีหลังคาเอาไว้ตรงนี้ก็กว้างค่ะ โล่งค่ะ ถ้าฝนตกคือเปียกเลยอ๋อไม่เป็นไรแม่เราบ่ยั่น หนูเอาร่มมาไหมก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนน้ำกลับมาเถิด
แล้วแม่ๆเราไปไหนกันหมด หรือเขายังไม่ถึงกันหรือยังไงหรือเขาไปพักกันอยู่ตรงไหนเพราะว่านานมากนะคะ เหลืออีกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหลืออีกตอนนี้หกตอนนี้สี่ห้าโมงหกหนึ่งสองสามอีกสี่ชั่วโมงค่ะโอ้ยขอโทษสี่ชั่วโมงโอ้โหแล้วทำอันนี้น่ารักมากเลยซุ้มเกวียนอ่ะเกวียน ไว้รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ เมื่อกี้นี้มาตรงนี้แล้วเข้าไม่ได้ เพราะว่าเป็นทางของร้านค้า <laughs> แต่ว่าทางที่กลับมากระชั้นมากเลยนะเมื่อกี้พอกลับปุ๊บให้ชิดซ้ายเลยชิดไม่ได้ค่ะรถซ้ายเบียดอยู่ก็เลยไปกลับรถอีกรอบนึงแล้วก็มาเข้าตรงนี้แล้วก็ต้องระวังรถที่มาจากตรงนี้ในค่ะวัดสุขาวราราม วัดหนองบัวตำบลบ่อกระดานอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นี่ตอนนี้นะคะ ยังไม่เห็นข้อความแม่ๆเลยนะคะ วัดติดถนนค่ะ อีก สิบเอ็ด กิโล เรายังที่เรามาเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงอำเภอปากท่อนะคะ อีก สิบเอ็ด โลค่ะ เมื่อกี้ที่เห็นป้ายนะ แล้วก็อีกประมาณสัก สี่สิบแปด โลถึงเพชรบุรี เมื่อกี้นี้สั่ง สั่ง เอ่อ อ้ายสวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักมาก ใครเป็นคนทำอ่ะ ตัวใช่ไหม โอ้โห คิดถึง
โอ้ยไปฝึกงานโดนด่าเลย
ทำไมอ่ะ
หลายเรื่อง
ออกจากนู่นบ่ายสอง
มานี่เลย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
บ้านไกลไหมเนี่ย
ขอข้ามโคนชมทาย
อ๋อต้องข้ามฝั่งโน้น
ไปไหมไปเที่ยวบ้านไหม
งานใกล้บ้านที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เอา
ไปไหมไปไหมไปเที่ยวบ้าน
มาสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ดิ
อ๋ออ๋อจะมาแป๊บเดียว
ได้ได้ได้จ้ะ ไอ้ไอ้รัฐชวนไปบ้าน
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
รัฐชวนไปเที่ยวบ้าน อยากไปอาบน้ำ
ขอไปอาบน้ำ
โอ้กินส้มตำ
ของขายเยอะเลยจะแลก
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่เอ๊ะทำไมหนูไม่เห็นข้อความเพราะอะไรอ่ะไม่เห็นมีข้อความเลย หรือว่าแม่ไม่ได้พิมพ์อะไรกัน พี่สั่งก๋วยเตี๋ยวยัง
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
สั่งให้แล้วลูก
สั่งให้แล้วด้วย อุ้ย
อ๋อสอนสุพรรณ
เก็บค่าเข้า เรามาก่อนเราเก็บค่าเข้า <laughs> พี่หนุ่งหนิงท่านรองท่านรองสวัสดีค่ะ
เอาอะไรอะไรเปล่า เพิ่งมาถึงกันจ้าเอาให้เต็มที่นะวันนี้
<laughs> ก็เดี๋ยวไลฟ์สดบรรยากาศช่วงแรกให้แม่ๆได้เห็นบรรยากาศก่อนนะคะ อาหารการกินเยอะแยะอยู่ค่ะ เดี๋ยวสั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> เพราะว่ากินเมื่อตอนสักสิบโมงค่ะ ที่ทานอาหารที่ที่ที่โรงทานของวัดนะคะ ประมาณสิบโมง ตอนนี้ห้าโมงเย็น ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทานอะไรนะหิวแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ น้องไลอัน อะไรเอ่ย น้องไลอันกลับบ้าน ตอนนี้น้องไปพักผ่อนอยู่นะคะ ก็ยังมีเวลาอีกเยอะค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าจบที่บ่ายโมงเอง ออกมาสักเย็นๆก็ได้ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล ตอนนี้หน้าเวทีก็ยังเหลืออีกสี่ชั่วโมงเนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะเลย แม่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 บ้านบางกะปิน่าจะถึงแล้วไปอยู่ตรงไหนกันก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อมีดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะคะ มีเอ่อ มีเครื่องรางของขลังด้วยค่ะ มีวัตถุมงคลนะวัตถุมงคล ของวัดหนองบัวหลวงพ่อผ่อง หลวงพ่อเชน อ่า ประมาณนี้ มีใครจะฝากซื้อ ของบูชาไหม <laughs> มีกำไลด้วยนะมีกำไลด้วยกำไลมหาระรวยโชคลาภ มีหลวงปู่ทวดมีขุนแผน มีพระอุปชฌาย์หนองบัวมียอดธง มีเหรียญหลวงพ่อหนองบัวรุ่นสามรุ่นสองค่ะ สำหรับใครที่มาก็สามารถสามารถมามาปิดทองได้นะคะ ปิดทองพระประจำวันได้ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่กนกพรค่ะ เป็นงานอะไรคะงานทอดกฐินค่ะ อันนี้ก็กฐินเหมือนกันค่ะกฐินฉลองกฐินเหมือนกันค่ะ เมื่อเมื่อวัดที่แล้วก็กฐินค่ะจบที่จบไปที่ตอนเที่ยงเนาะกฐินเหมือนกันโอ้ยสามงานติดๆแล้วนะจ๊ะกฐิน สองวันสามงานกฐินค่ะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอยู่ไหนเนี่ยพี่เนนอยู่ไหนเนาะ สวัสดีค่ะ สัญญาณดูได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูคงจะต้อง เอ่อปิดไลฟ์สดเพื่อที่จะตัดคลิปก่อนเพราะหนูยังไม่ได้ตัดคลิปของงานที่แล้วเลย นี่แม่มาริยามาด้วยนะคะมาแม่มาริยามาจากเดนมาร์กค่ะ เพิ่งจะบินมาถึงเมื่อวันที่สิบหก แล้วก็มามาหาลูกทิพย์ก่อนโอ้ตอนนี้มามืดกินก๋วยเตี๋ยวกัน <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตที่จะปิดไลฟ์สดก่อนนะคะบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ค่ะ หนึ่งก็คือถึงถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เวทีเป็นเวทีรำวงค่ะ ในส่วนของ ส่วนของนักดนตรีเครื่องดนตรีนักแสดงมีหลังคาค่ะแต่ว่าในส่วนของ แม่ๆก็จะเป็นลานโล่งค่ะแล้วฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกผ่านไปยังแฉะๆอยู่เลย ถ้างั้นเดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ทานอาหารเดี๋ยว <laughs> ขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์สดอีกสักรอบนึงนะคะเดี๋ยวตัดคลิปก่อน นะคะ